มา สำบายดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับ มาพบพ้อมื้อนี้ก็เป็นเมนูซอยจุ๊ โอ้ เนื้องามพี่น้อง ได้เครื่องในมาหลายอยู่นะ ลิ้นไม้ก็พอดีอ่อนๆ ขมๆ ขมใส่กัน บ่ได้กินโดนแล้ว ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเนาะครับเนาะ ความมักไผมักมัน บ่ดราม่าใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มา บ่เว้าหลายดอก แจ่วเพี้ยข้นๆ เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย ซอยถึง 30 กีบโลดพี่น้อง ว่า สิว่าผ้าขี้ริ้ว เนาะพี่น้อง ตับ ตับงามๆ เลยพี่น้อง ใส่ตับหย่อนกัน สดเอาเลยพี่น้องเลย เบิ่งตับหย่อนก่อน 30 กีบนี่ครับ โอ้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อ ถ้วยน้อย ของแซ่บแล้ว ระวังเนื้อสันด้วยเนี่ย เนื้อสันเนื้อ สุดอ่ะ อันนี้เป็นเนื้องัวกี่แล้วพี่น้องเนาะ เนื้องัวกี่ ผ้าขี้ริ้วห่อไง กินกับข้าวพร้อม เมนูนี่เมนูโปรดพี่น้องเอ้ย จัดให้พี่ให้น้องเลยครับผม ตับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อสัน จัดให้พี่ให้น้องมึงจะคำสามอย่างลงไป แจ่วกับขมอำลำดีขนาดพี่น้องเอ้ย ลุยเลย ขมอำลำเข้ากันดีขนาด เนื้อสันสุดยอดเลย มักซดแจ่วด้วย จุตับ จุตับก่อนพี่น้องเอ้ย เนื้อเป็นเนื้องัวขี้ มื้อใดก็เฮ็ดแต่ก้อย แต่ก้อยก็เลย บ้า เปลี่ยนเมนูให้พี่ให้น้องมึงกัน ซอยจุ๊จักบาทก่อนว่าซั่น แล้วเข้ากันแท้ กับ 30 กีบ มักซดตั๊วพี่น้อง จั่งใดอรรถรสดี นี่แหละเขาเรียกว่าจุคาเขียง สองคำสุดท้าย ฝากพี่ฝากน้อง เริ่มเผ็ดขึ้นแล้ว เนาะ มื้อนี้ครับ พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้ คลิปนี้ซอยจุ๊ โปรดติดตามบ๋อมบ่าวภูไทในคลิปหน้า ขอลาไปเพียงแค่นี้ สำบายดี สวัสดีครับ